เดินไล่มาเออเดินมาเลยเดินเดินเดินค่อยๆเดินมาปลาที่มัน
ปูมันหนีบปูมันอยู่ในนี้ด้วย
มันไม่หนีบหรอกลูก ปูมันจะมาสู้เราได้ยังไง เดินมาสิไม่งั้นหนูจะได้ปลาได้ไงแล้วลูก อ่ะนี่หนูเอานี่ง้ำค้ำค้ำไป อ่ะ เอานี่ค้ำค้ำไป
ทำยังไง
ค่อยๆลง
เนี่ย
เออแต่ว่าตัวเราต้องลงไปด้วย นั่นแหละเออเดินเอานั้นนำหน้าไปค้ำค้ำนำหน้าไป
นู่นไปแล้วหมดละ
ก็เดินไปให้ถึงนู่นเลยสิมันจะได้ได้ปลามาอีตรงนั้นมันจะไม่ลงไปในไอ้นี่เรานะ
ไม่ขอเดินไปทางนู้นแล้วกัน
อ่ะแล้วแต่ เนี่ยต้องลงตั้งแต่ตรงนี้เลยอ่ะ
งั้นเอาไป
เดินไปเฉยๆก็ได้
เฮ้ยปลากระโดดออก
กระโดดไปไหนล่ะ
ปลานี้กระโดดออก
เหรอเอาก็
เออ
ไหนโดดออกไปไหน ตาดีจริงๆ
กระโดดแรง
เนี่ยหนูลงไปตรงนี้แล้วก็เดินไล่ๆไปเพราะว่ามันน่าจะมีปลาฝั่งอยู่ในนั้น อ่ะ ค่อยๆลงค่อยๆลง
มันก็ฝัง
ค่อยๆเออเดินเดิน ค่อยๆเดินช้าๆสิลูก นั่นแหละค่อยๆระวังน้ำลึกนะ
ไอ้ตรงนั้นโอเคพอแล้ว
ลึกเหรอ
โอ้นกก
อ่ะไปโอเคไปลองไปยกขึ้นดิว่าโอเคได้ไหมมันได้ไหม อ่ะ
ได้ไหมอันนี้คำคำดู
ไม่ต้องแล้ว
ไล่ไล่ ไม่ได้เลย
ระวังคาด ก็ป่ามันอยู่ในนั้นหนูต้องเดินไล่อะ